เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ วังหน้า ซึ่งจากภาพพระบรมฉายาลักษณ์นี้ ถูกฉายขึ้นเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2469 เป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ที่เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ในงานพิธีเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสำหรับพระนคร ทรงฉายภาพร่วมกับกรรมการราชบัณฑิตยสภาที่ด้านหน้าพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ วังหน้า โดยจะเรียงลำดับจากซ้ายไปขวา 1. พระยาโบราณราชธานิน 2. สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ นายกราชบัณฑิตยสภา 3. สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ อุปนายกแผนกศิลปากร 4. พระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ อุปนายกแผนกวรรณคดี และลำดับสุดท้าย 5. หม่อมเจ้าปิยภักดีนาถ ซึ่งพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์องค์นี้ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ ซึ่งเป็นวังหน้าแนวรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงสร้างขึ้นสำหรับใช้เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธสิหิงค์เมื่อปีพุทธศักราช 2330 ที่ฝาผนังด้านบนเขียนภาพเทพชุมนุม ระหว่างพระบัญชร เขียนภาพฝาผนังอย่างงดงาม ซึ่งเป็นฝีมือของช่างเขียนในสมัยของรัชกาลที่ 1 ซึ่งยังคงรักษาเอาไว้จวบจนปัจจุบัน ครั้นต่อมาเมื่อสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถได้เสด็จทิวงคตแล้ว จึงมีการอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ลงไปประดิษฐานไว้ณวัดพระศรีรัตนศาสดารามภายในวังหลวง ส่วนพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์องค์นี้ถูกใช้เป็นท้องพระโรงและทำการพิธีพิเศษต่างๆ เช่น พิธีตรุษและพิธีโสกันเป็นต้น จนต่อมาใช้เป็นที่ตั้งพระศพในสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์วังหน้าในรัชกาลที่2 และยังใช้เป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธี จนต่อมาในรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญเอาพระพุทธสิหิงค์กลับมาประดิษฐานไว้ในพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์องค์นี้ดังเดิม ซึ่งพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์องค์นี้แต่เดิมมีนามว่าพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ จนในรัชกาลที่ 3 สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์พลเสพวังหน้าในรัชกาลที่ 3 ได้ทรงซ่อมแปลงปฏิสังขรณ์ใหม่ ซึ่งแก้ไขของเดิมหลายอย่าง สังเกตได้โดยแบบอย่างฝีมือช่างที่ทำ คือมีการรื้อเครื่องบนทำใหม่หมด เปลี่ยนหลังคา พาลัยของเดิมต่อเป็นเฉลียงเสาลอยไว้ ผนังข้างบนเป็นคอสองรอบ ทำซุ้มพระแกใหม่ทั้งหมด แต่ปฏิสังขรณ์อย่างน่าชม คือของเดิมสิ่งใดเดียวรักษาไว้ได้หมดทุกอย่าง เป็นต้นว่าเครื่องไม้กรอบและบานพระแกล ถวยที่รับชายคาใช้ของเดิม ข้างในลายที่เขียนผนังและลายเพดานก็ได้รักษาของเดิมเอาไว้ เป็นแต่ซ่อมของที่ชำรุดจึงยังแลเห็นของเดิมที่ทำโดยประณีตบรรจงมาได้จนบัดนี้ และสุดท้ายนี้ในปีพุทธศักราช 2476 พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ทรุดโทรมลงมาก กรมศิลปากรจึงได้จัดการซ่อมแซม และได้มีการซ่อมแซมปฏิสังขรณ์พระที่นั่งองค์นี้อีกครั้งหนึ่ง และได้มีการลงรักปิดทองที่ประตู จึงได้ดูงดงามดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ